เราคิดว่า passion ที่เกิดจากความชอบเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง สิ่งที่ชอบเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายใช่ไหม แล้วมันก็จะเจอสิ่งไม่ชอบอยู่ในนั้น บางทีไอ้คำคำนี้มันอาจจะเกิดจากการลงมือทำมากกว่า ลงมือทำเกิดจากชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ เราทำอะไรอยู่ เราดำเนินทำมันไปเรื่อยๆแล้วพอเจอปัญหาเกิดปัญหาเฮ้ยเราอยากแก้ว่ะแล้วเราดันแก้มันได้ด้วยอ่ะคือคิดว่าอะไรเราทำแล้วน่าเบื่อน้อยที่สุดพอทำเจอปัญหาแล้วแก้เจอปัญหาแล้วแก้อยากจะแก้มันไปเรื่อยๆคือเอาจริงๆนะทำธุรกิจตาม passion เนี่ยมันก็คือการทำงานนั่นแหละการเป็น professional ในด้านนั้นๆนั่นแหละเพราะว่าไอ้ passion เนี่ยมันก็หมดไปตามกาลเวลานั่นแหละมันไม่มีอะไรยั่งยืนหรอกนอกจากการทำงานที่เป็น professional ไอ้คำคำนี้รากศัพท์แบบมันมาจากภาษาละตินนะ patiere แปลว่าอดทนหรือว่า suffer ก็คือการพบเจอกับความยากลำบากซึ่งดูสิขนาดว่ารากศัพท์มันคืออดทนนะเพราะฉะนั้นมันก็คือการทำอะไรที่เรามุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จนั่นแหละใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็พิมพ์มาบอกกันบ้างนะคะ